สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับรีวิวจาก pdmobis.com วันนี้พามาชม Preview แล็ปท็อป 2 in 1 จากทางค่าย Dell นะครับ ก็คือ Dell Latitude 12 7000 Series นะครับสำหรับรุ่นนี้เปิดตัวอย่างเป็นทางการในบ้านเราไปเมื่อช่วงปลายเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ ผมมีโอกาสได้ไปร่วมงานด้วย แล้วก็ทำ preview บทความภาพนิ่งไปแล้วนะครับ วันนี้ได้ตัวเครื่องมาจากทางค่าย Dell ขอเอามาทำเป็น preview ในรูปแบบของวิดีโออีกสักหนึ่งรอบนะฮะโอเค ตัวกล่องก็ได้รับมานะครับ แต่ว่าอุปกรณ์ภายในกล่องเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับ ผมจึงไม่ขอ unbox แล้วกันนะฮะเอามาแกะแล้วก็พูดคุยบอกเล่าให้ได้รับชมกันแบบด่วนๆเลยนะครับ จะได้ไม่เสียเวลา โอเค อุปกรณ์ภายในกล่องนะครับ ที่มีให้มาก็จะมีอะแดปเตอร์ชาร์จนะฮะ30 วัตต์นะครับ ตัวนี้เป็นพอร์ต USB Type C ด้วยนะครับ มีไฟแจ้งเตือนอยู่ตรงด้านบนของตัวพอร์ต นะฮะ คู่มือการใช้งานอย่างย่อนะครับ ไม่ได้มีอะไรมากมายนะคร่าวๆ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นปากกานะครับ ตัวนี้เป็น stylus นะครับ ที่ทาง Dell มีชื่อเรียกของทาง Dell ว่าเป็น Active Pen นะครับ ใช้เทคโนโลยีของ Wacom ก็จะเหมือนกับปากกาที่มีใช้งานอยู่บน Surface ของตัว Microsoft นั่นเองนะครับ มาพูดถึงตัว Dell Latitude 12 7000 Series กันนะครับ ตัวนี้ก็อย่างที่บอกตอนต้นนะครับ เป็น แล็ปท็อปนะครับ สายธุรกิจแล้วก็ ค่อนข้างที่จะ เจาะตลาดกลุ่ม Enterprise สักนิดหนึ่งนะครับ ตัวนี้มีจุดเด่นในเรื่องของความปลอดภัย แล้วก็ดีไซน์รวมไปถึงสเปคนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูฮาร์ดแวร์ภายนอกกันก่อนนะครับ ตัวนี้ก็เปิดใช้งานนะครับ เป็นโหมดโน้ตบุ๊กนะฮะก็ประมาณนี้ นะครับ สามารถถอดจอมาได้ก็จะเป็นแท็บเล็ตนะฮะ แล้วก็ข้อดีอย่างหนึ่งคือตัวคีย์บอร์ด cover เนี่ย มันจะแยกส่วนได้เลยนะครับ ก็จะแยกตัว cover ออกมาแบบนี้นะฮะ เราสามารถที่จะเอามาใช้กับตัวแท็บเล็ตได้เพราะว่ามันเป็นแม่เหล็กนะครับ นะฮะไม่จำเป็นที่ต้องพกคีย์บอร์ดไปด้วยตลอดเวลานะครับในบางสถานการณ์เราอาจจะไม่อยากใช้คีย์บอร์ดนะครับ ก็เอาแต่ตัว cover กับตัวแท็บเล็ตไปนะฮะ โอเค เดี๋ยวพูดถึงตัวคีย์บอร์ดสักนิดนึงนะครับ ก็จะเป็น chiclet keyboard นะฮะสไตล์แบบนี้นะครับ การตอบสนองของปุ่มนี้ค่อนข้างดีมากเลยนะฮะพิมพ์มันนะครับ มีไฟที่คีย์บอร์ดด้วย แล้วก็ไม่ได้ใช้แบตเตอรี่นะครับ ตัวคีย์บอร์ดตัวนี้จะดึงไฟจากตัวแท็บเล็ตนะฮะจากตัว Dell Latitude 12 7000 Series มานะครับ พอร์ตการเชื่อมต่อนะครับ docking ของมันเนี่ยก็คือมันจะเป็นพอร์ตเขาเรียกว่าเป็น I2C นะครับ แล้วก็เป็นแม่เหล็กนะฮะ เวลาเชื่อมต่อก็แบบนี้นะครับ วางเข้าไปให้ตรงของมันนะครับ มันมีข้อดีตรงที่ว่า ใช้งานเป็นโหมดของโน้ตบุ๊กได้ แต่ว่ามันปรับองศาไม่ได้นะครับ มันจะล็อกตายตัวเลยได้แค่นี้ก็ประมาณ110 องศานะครับสำหรับตัว Dell 12 Latitude นะครับ กับตัวคีย์บอร์ดนะฮะก็จะได้แค่นี้นะครับ ปรับเอนอะไรไม่ได้นะฮะ โอเค แล้วก็ตัว cover นะครับ ตัวนี้เนี่ย วัสดุมันจะเป็นแบบยางนะครับ ก็กันลื่นนะฮะเวลาจับถือจะไม่ลื่นหลุดมือด้านในก็จะบุเป็นผ้านะครับ ก็เอามาใช้ร่วมกับตัว แท็บเล็ตได้เลยนะฮะเพราะว่ามันเป็นแม่เหล็กนั่นเองอย่างที่ผมบอกนะฮะ เวลาเชื่อมต่อก็จะแบบนี้นะครับ สามารถจะตั้งได้แบบนี้นะครับ โอเคครับคร่าวๆนะฮะเวลาพกไปไหนมาไหนก็แบบนี้นะครับ ก็จะได้ไม่หนักนะฮะตัวเครื่องเนี่ยมันหนักอยู่ประมาณ 0.7 กิโลกรัมนะครับ ถ้าเมื่อรวมคีย์บอร์ดเข้าไปด้วยก็น่าจะโลกว่าๆนะครับค่อนข้างหนักนิดหนึ่งนะฮะ โอเค คราวนี้เรามาพูดถึงตัวฮาร์ดแวร์นะครับ ภายนอกกันต่อนะฮะ Dell 12 Dell Latitude 12 7000 Series นะครับ ตัวนี้มันที่ผมได้รับมาเนี่ยก็คือจะเป็นโมเดล 7275 นะฮะก็เป็นรุ่นท็อปนะครับ ที่มาพร้อมกับ CPU ตระกูล Core M7 นะฮะ เดี๋ยวผมขอบอกเล่าในส่วนของตัวสเปคเบื้องต้นก่อนแล้วกันนะครับ ตัว CPU ก็จะเป็น Intel Core m7 นะครับ ในรหัส 6Y75 นะฮะ แล้วก็มีแรมมาใช้งาน8 GB นะครับ ตัว Hard Disk นะฮะจะเป็นแบบ SSD นะครับ ความจุ 256 GB ตัวการ์ดจอนะครับ ก็จะเป็น Intel HD Graphics 515 จอแสดงผลนะครับ ตัวนี้เป็น Panel IPS นะครับ มาพร้อมกับขนาด 12.5 นิ้ว ความละเอียด Full HD 1920 คูณ 1080 พิกเซลนะครับ แล้วก็ตัวกระจกก็จะเป็นกระจก Corning Gorilla Glass นะฮะป้องกันรอยขีดข่วน <coughs> ขออภัยครับ ตัว Dell Latitude 12 7000 Series นะครับ จะมีหน้าจอให้เลือกอยู่ 2 ความละเอียดนะครับ ตัวนี้ที่ผมได้รับมาก็จะเป็นจอ Full HD นะครับ อีกตัวที่เป็นอีกตัวท็อปนะครับ ก็จะเป็นจอ 4K นะฮะ โอเค แล้วก็ตัวแบตเตอรี่นะครับ จะมาพร้อมกับแบตเตอรี่ 2 เซลล์ 30 วัตต์นะฮะ ไม่ได้บอกจำนวนมิลลิแอมที่แน่นอนออกมา แต่ว่าคือทาง Dell เนี่ยเขาเคลมว่าใช้งานได้ต่อเนื่องประมาณ 9 ชั่วโมงนะครับ แต่ว่าถ้าใช้แบบ full load จริงๆเนี่ยก็น่าจะอยู่ประมาณ 3-4 ชั่วโมงนะฮะ ก็ถือว่าอึดค่อนข้างอึดเลย แล้วก็อีกส่วนหนึ่ง นะครับ ก็จะมาพร้อมกับตัวWindows 10 Pro 64 บิตนะฮะ โอเค นี่คือคร่าวๆนะครับ มาดูฮาร์ดแวร์กันต่อ มาพร้อมกับกล้องหน้าความละเอียด 5 ล้านพิกเซลนะครับ มีลำโพงสเตอริโอมาให้ด้วยนะฮะตัวนี้ก็จะมี เทคโนโลยีนะครับ เป็นซอฟต์แวร์ก็คือของ Max Audio นะครับ ตัวลำโพงจะอยู่ด้านบนนะครับ เป็นสเตอริโอนะฮะสองฝั่งเลยนะครับ ซ้ายขวา แล้วก็ตัวปุ่ม Windows นะครับ จะอยู่ตรงนี้นะฮะเป็น Capacitive Button นะฮะ โอเค ด้านล่างนะครับ ด้านล่างนะฮะก็จะเป็นพอร์ตนะครับ เป็น I2C พอร์ตนะฮะ12 pin เดี๋ยวผมขอ set up กล้องสักทีหนึ่งนะครับ มันจะ โฟกัสไม่ค่อยเข้านะฮะ โอเคครับ น่าจะเห็นนะ โอเคครับ นะครับเป็น 12 pin นะครับ แล้วก็ถัดมานะฮะที่ทางด้าน ซ้ายมือของตัวเครื่องนะครับ ก็จะมีช่องเสียบหูฟัง 3.5 มิลลิเมตรนะครับ พอร์ตไม่ขออภัยครับ พอร์ต USB Type C นะครับ จะมีมาให้ใช้งาน 2 พอร์ตเลยนะครับ ก็จะเป็นสำหรับชาร์จ 1 พอร์ต แล้วก็เชื่อมต่ออุปกรณ์ 1 พอร์ตนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นช่องใส่หน่วยความจำภายนอก Micro SD card นะครับ ที่เขียนปิดอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือบางโมเดลเนี่ย ในบางโมเดลเนี่ยมันจะสามารถใส่ซิมได้ด้วยนะครับ แต่ว่าตัวที่ผมได้รับมานี่คือจะไม่มีนะฮะก็จะปิดไว้ ถัดมาก็จะเป็นปุ่มปรับระดับเสียงนะครับ ด้านบนนะครับจะมีไมค์สนทนานะฮะเอาไว้ใช้งานเวลาที่วิดีโอคอลนั่นเองนะครับ สำหรับด้านขวามือของตัวเครื่องนะฮะก็จะมีปุ่ม power นะครับ ตัวนี้มีไฟด้วยนะฮะเวลาที่เราชาร์จนะครับ แล้วก็จะเป็น Noble Lock นะฮะเวลานำไปใช้งานด้านนอกสถานที่นะครับ ส่วนด้านหลังก็จะมีกล้องหลังมาให้ใช้งานนะครับ ความละเอียด 8 ล้านพิกเซลนะครับ มีไมค์สำหรับบันทึกเสียงมาด้วยนะครับ ก็จะมีโลโก้ Dell อยู่ตรงกลาง ภาพรวมๆนะครับก็ประมาณนี้นะครับ ตัววัสดุก็จะเป็น แมกนีเซียมอลลอยนะครับที่มาพร้อมกับความแข็งแรงทนทานนะฮะเรื่องวัสดุนี้ถือว่าค่อนข้างโอเคเลยนะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูในส่วนของตัว ฮาร์ดแวร์ โอเค นะครับ ก็จะมาพร้อมกับ Windows 10 Pro นะครับ Windows 10 Pro นั่นเอง 64 บิตนะฮะ มีแรมมาใช้งาน8 กิกนะครับ ตัว Hard Disk นะฮะก็มาพร้อมความจุ 256 GB นะครับ ค่อนข้างเร็วนะในการใช้งาน เดี๋ยวคราวนี้มาดูในส่วนของตัว Active Pen กันบ้างครับ ตัวนี้เป็น บลูทูธนะครับ อุปกรณ์ภายในกล่องของเขาก็จะมีพวก Quick Guide นะครับ คู่มือการใช้งานอย่างย่อมาให้ดูนะฮะ แล้วก็ตัวปากกา นะครับ มีปุ่มมาให้ใช้งาน 3 ปุ่มนะฮะ มีไฟแจ้งเตือนนะครับ แต่ว่าที่ผมลองในตัวนี้น่าจะเสียนะไฟมันไม่ขึ้นนะครับ แล้วก็จะมีปุ่มอีก 2 ปุ่มด้านล่างนะฮะ ใช้งานคล้ายๆเมาส์นะครับ 2 ปุ่ม ตัวนี้ใช้ถ่านขนาด 4A นะครับ A 4 ตัวนั่นเองนะฮะ หาซื้อได้ในตามพวกเซเว่นนะฮะ เวลาใส่ครับก็จะเอาตรงที่เป็นขั้วบวกนะครับ ลงไปด้านล่างแบบนี้นะฮะ ตัวนี้รองรับน้ำหนักคันกดนะครับ ก็จะเหมือนปากกาของ บน Surface นั่นเองนะฮะ นะก็จะเห็นนะครับว่า มันจะรองรับน้ำหนักนะฮะจะเห็นว่าเส้นมันจะมีความบางความหนานะครับแตกต่างกันไปนะครับ โอเคครับ ตัวปากกาเนี่ยก็ใช้งาน นะครับ ใช้งานแทนเมาส์ได้นะฮะ โอเคคร่าวๆแล้วกันนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของตัวปากกา Active Pen นะครับ เดี๋ยวผมขอประกบกับนะฮะ แบบฟูล ครับก็จะประมาณนี้เวลาใช้งานในโหมดของ แท็บเล็ตขออภัยในโหมดของ โน้ตบุ๊กนะครับ นะฮะเสียบปากกาเข้าไปนะฮะแบบนี้ ก็เอาพกพาไปใช้งานนะครับนอกสถานที่ได้สบายๆนะฮะ ครับประมาณนี้นะฮะ โอเคครับก็เป็น preview คร่าวๆนะฮะในส่วนของตัว Dell Latitude 12 7000 Series นะครับตัวนี้ก็อย่างที่บอกครับคือเขาเน้นตลาดองค์กรนิดนึงนะครับเป็นแล็ปท็อปในสายธุรกิจนะครับเหมาะกับนักธุรกิจนะครับแล้วก็มีราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 39,990 บาทนะครับจนไปถึงในระดับ 80,000 กว่าๆนะฮะก็ขึ้นอยู่กับออปชันของตัวเลือกนะครับอย่างเช่นพวกจอนะฮะพวกขนาดฮาร์ดดิสก์อะไรพวกนี้เป็นต้นนะครับโอเคครับก็วันนี้ได้ชมกันคร่าวๆนะฮะสรุปเลยแล้วกันตัวนี้มาพร้อมกับ ความน่าสนใจนะครับในเรื่องของ ตัวดีไซน์นะครับแล้วก็สเปคนะฮะความแรงของเขานี่ถือว่าใช้ได้เลยใช้งานทั่วๆไปเนี่ยสบายมากๆแล้วก็แบตเตอรี่ค่อนข้างอึดนะฮะ เดี๋ยวยังไงนะครับไปรับชมกันต่อในรูปแบบของบทความภาพนิ่งสำหรับคลิปนี้ก็ขอลากันไปแต่เพียงเท่านี้ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมกันนะครับสวัสดีครับ